โอเคครับ มาที่หน้านี้ กดข้ามไปเลยครับ ทีม อุ้ย เหมือนแอตเลติโกมาดริด น่าจะไม่มีลิขสิทธิ์ กดข้ามครับ ฟังไม่ออกครับ อันนี้น่าจะเป็นโค้ด ผมอยู่เวลหนึ่ง อะไรครับนี่ รับของขวัญครับ กดตรงนี้ โอ้โหหน้าเหมือน หน้าเหมือน เมสซี่ โรนัลโด เซ็นสัญญาเหรอ เยส เอซีมิลาน ไม่ใช่อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน เอซีมิลาน ลิขสิทธิ์ โอ้เทพเจ้า โอเคครับ กดตรงนี้ กดตามเขาเลย โอเค ได้อิบราโมวิชมาครับ กดตรงนี้ต่อ กดตรงนี้ กดรับ อะไรครับนี่กดรับ รับอย่างเดียว กดตรงนี้อีก รับอีก ไป นี่น่าจะเป็นโค้ดนะครับS1 อะไรอ่านไม่ออกนะครับ มีห้องแต่งตัว ซาร่า มีเดอะบอย เฮ้ย เกมมันดีว่ะ โอ้มาเริ่มเกมครับ ผมกดมาตามที่เขาบอกเลยนะครับ นักเตะก็การ์ดสวยนะครับ มาครับ เฮ้ย โหลดนานเกิน โหลดอยู่นะครับ โหลดอยู่ โอเคครับ มาครับ เริ่มเกม เอซีมิลาน ไม่ใช่อินเตอร์มิลานนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ทีมผมน่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับ โอ้โห ภาพสวย สวยงามมาก มีนักข่าวด้วย เอาผมเริ่มเขี่ยครับ กดส่งครับ เฮ้ย เล่นง่ายดีว่ะ เฮ้ย แทงไป โอ้โห กดยิง กดผิดครับ กดผิด กดผิด ปุ่มบังคับเหมือนเปสเลยนะครับ ปุ่มบังคับเหมือนเปสเลย โอเคครับได้บอล ส่งครับ อุ้ยอุ้ยอะไรครับนี่อ่ะ โอเคครับมันคลิปมันยาวผมจะเล่นประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ยิงเลยยิงเลยโอเคยิงบอลได้ ผมว่ามันส่งดีนะครับส่ง เนี่ยโอ้โหทำช่องด้วยทำช่องด้วย โอเคครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูใหม่นะครับมันยังเปิดใหม่ๆอยู่นะครับเกม โอเคครับสวัสดีครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ